อินเดียรวมถึงหลายชาติของอาเซียน ออกมาโวยแผนที่เวอร์ชัน 2023 ของจีนครับ ซึ่งเป็นแผนที่ที่ออกมามีลักษณะอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ติดชายแดนอินเดีย แม้ว่า 2 ผู้นำก็คือผู้นำจีนกับอินเดียเพิ่งพูดคุยนอกรอบกันไม่นานนะครับ ท่าทีนี้ออกมาในลักษณะเดียวของอาเซียนเลยครับที่ออกมาแสดงความไม่พอใจถึงแผนที่ที่จีนออกมาล่าสุดครับ ภาพที่เห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้ก็คือภาพแผนที่ที่เป็นแผนที่มาตรฐานประจำปี 2023 ที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติของจีนเปิดตัวออกมาช่วงสัปดาห์นี้นี่เองครับ นี่คือต้นตอของเรื่องที่ทำให้อินเดียแล้วก็หลายชาติอาเซียนออกมาแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมากต่อทางการจีน แผนที่ฉบับนี้อ้างสิทธิ์ไปยังหลายพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ความขัดแย้งระหว่างจีนกับอินเดีย รวมถึงอ้างสิทธิ์ ไปยังไต้หวันรวมถึงพื้นที่ในทะเลจีนใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่จีน อ้างสิทธิ์ทับซ้อนกับหลายชาติของอาเซียนด้วยนะครับ ไปดูฝั่งอินเดียก่อนแล้วกันนะครับ แผนที่ที่เราเรียกว่าแผนที่มาตรฐานประจำปี 2023 ที่เห็นในภาพนี้ ได้อ้างว่ารัฐอรุณาจัลประเทศ แล้วก็อักไซชิน ทางตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียเป็นดินแดนภายใต้อธิปไตยของจีนครับ ทีมงานของเราทำแผนที่อีกชิ้นหนึ่งมาให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่เป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยก็คืออักไซชิน แล้วก็อรุณาจัลประเทศเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีการอ้างสิทธิ์ขัดแย้งบริเวณชายแดนระหว่างจีนกับอินเดียกันอยู่นะครับ ปรากฏว่าแผนที่มาตรฐานประจำปี 2023 ดูเหมือนว่าทางการจีนจะควบรวมลากเส้นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ขัดแย้งกับอินเดียเป็นส่วนหนึ่งของจีนไปด้วย และก็ทำให้ทางการอินเดียไม่พอใจเป็นอย่างมาก ขณะที่อีกจุดหนึ่งครับ ก็เป็นจุด ที่เรียกกันว่าเส้นประ 10 เส้นที่ปรากฏในแผนที่ล่าสุดของจีนเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเส้นประตรงนี้เนี่ยลากมาตั้งแต่พื้นที่ทางภาคตะวันออกของไต้หวันเพิ่มเติมจากเส้นประ 9 เส้นที่ทางการจีนพยายามลากเพื่ออ้างสิทธิ์ในพื้นที่ขัดแย้งทะเลจีนใต้เนี่ยแหละครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ เราซูมไปให้เห็นภาพว่าดูเหมือนว่าจีนจะลากเส้นประ ครอบคลุมพื้นที่ของไต้หวัน แล้วก็ลากยาวลงมา ในพื้นที่ส่วนใหญ่ของทะเลจีนใต้ ตรงนี้เนี่ยทำให้ทั้งอินเดีย แล้วก็หลายชาติอาเซียนไม่พอใจเป็นอย่างมาก ไปดูท่าทีของทีละประเทศกันนะครับ ไปดูท่าทีของฝั่งอินเดียก่อนก็ได้ กระทรวงการต่างประเทศของอินเดียออกแถลงการคัดค้านแผนที่นี้เลยครับ แล้วก็มีการประท้วงอย่างรุนแรงผ่านช่องทางทางการทูตแล้วนะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศของอินเดียกล่าวถึงกรณีนี้ ว่าในอดีตจีนได้ออกแผนที่ที่อ้างสิทธิ์เหนือดินแดน ซึ่งไม่ใช่ของจีนมาก่อน นี่คือนิสัยเดิมๆของพวกเขา นี่ไม่ใช่เริ่มใหม่แต่เริ่มมีการพูดถึงนิสัยแบบนี้มาตั้งแต่ช่วงปี 1950 แล้วนี่ วิจารณ์จีนค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ บอกว่านี่คือนิสัยเดิมๆของจีน ที่ไปอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนที่ไม่ใช่ของตัวเอง การประท้วงของอินเดียรอบนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ไม่กี่วันก่อนนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดีย และก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน เพิ่งจะพูดคุยกันนอกรอบในการประชุมกลุ่มบริกส์ที่ประเทศแอฟริกาใต้นะครับ แล้วก็เห็นตรงกันด้วยนะครับว่าจะพยายามหาทางในการลดการเผชิญหน้าและความตึงเครียดบริเวณชายแดนลงครับ ซึ่งที่ผ่านมานั้นบริเวณชายแดนของจีนและก็อินเดียมักจะเกิดความตึงเครียดอยู่เสมอนะครับ แล้วก็เกิดเหตุปะทะขึ้นเป็นระยะ ทั้งสองฝ่ายได้ทำข้อตกลงกันไว้ในปี 1996 ว่าจะไม่มีการใช้ระเบิดและก็อาวุธปืนในพื้นที่นี้ จึงปรากฏภาพในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผมคิดว่าถ้าใครติดตามจำกันได้นะครับ ทหารจีนและอินเดียในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยทำตามข้อตกลงครับ ไม่ใช้ระเบิด ไม่ใช้ปืน แต่ว่าก็จะใช้อาวุธประเภทกระบองไม้ไผ่ หรือว่าการใช้รั้วลวดหนามในการปะทะกันในพื้นที่บริเวณชายแดน อย่างไรก็ตามในช่วงหลังเริ่มมีภาพของทหารจีนที่พกพาอาวุธที่มีความรุนแรงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบองหนามที่ทำจากเหล็ก จนทำให้การปะทะในปี 2020 ก็คือเมื่อ 3 ปีก่อนเนี่ยมีทหารอินเดียเสียชีวิตมากถึง 20 นายทีเดียว แต่อย่างที่บอกว่าแผนที่มาตรฐานฉบับล่าสุดของจีนยังมีการลากเส้นไปยังพื้นที่ขัดแย้งทะเลจีนใต้ รวมถึงไต้หวันด้วยนะครับ ล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวของประเทศแถบๆนี้ตามมาแหละครับ ชาติหนึ่งที่ออกมาเป็นชาติแรกๆเลยก็คือกระทรวงการต่างประเทศมาเลเซียที่ระบุในวันนี้นะครับว่าทางการมาเลเซียได้ส่งโน้ตประท้วงไปยังทางการจีนหลังจากรายละเอียดของแผนที่นี้อ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้ เว็บไซต์เบอร์นามาซึ่งเป็นสื่อทางการมาเลเซียรายงานเลยนะครับว่ากระทรวงการต่างประเทศมาเลเซียได้เน้นย้ำถึงการปฏิเสธการกระทำที่ชาติอื่นๆได้อ้างสิทธิ์ในอธิปไตยเหนือน่านน้ำในทะเลภายใต้พื้นฐานของแผนที่มาเลเซียใหม่เมื่อปี 1979 แถลงการของกระทรวงการต่างประเทศมาเลเซียยืนยันด้วยนะครับว่ามาเลเซียเห็นว่ากรณีของทะเลจีนใต้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและก็มีความอ่อนไหวรวมทั้งจำเป็นต้องจัดการด้วยสันติผ่านการเจรจาบนพื้นฐานกฎหมายระหว่างประเทศและอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลคริสตศักราช 1982 หรือที่เรียกว่า UNCLOS ซึ่งทางการมาเลเซียยังคงให้ความมั่นที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนตามปฏิญญาว่าด้วยแนวปฏิบัติของภาคีทะเลจีนใต้ที่ทำเอาไว้อย่างครอบคลุมและก็มีประสิทธิภาพรวมถึงจะเจรจาตามแนวปฏิบัติเพื่อหาข้อยุติโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ซึ่งการพูดคุยว่าด้วยแนวปฏิบัติของภาคีในทะเลจีนใต้จีนและอาเซียนเพิ่งมีการพูดคุยกันเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ อีกชาติหนึ่งที่มีท่าทีออกมาครับก็คือฟิลิปปินส์ นี่ฟิลิปปินส์ก็เป็นหนึ่งในชาติที่มีความขัดแย้งในพื้นที่ทะเลจีนใต้กับจีนค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ โดยมีท่าทีที่ออกมาจากทางการฟิลิปปินส์ ที่ระบุ ในการประท้วงจีนในลักษณะเดียวกันกับที่มาเลเซียประท้วงเลย อินโดนีเซียครับ อินโดนีเซียก็ออกมาพูดถึงกรณีนี้เหมือนกัน เพราะว่าแผนที่ของจีนฉบับล่าสุดเนี่ยได้รวมเอาพื้นที่ของเกาะนาทูน่าซึ่งอยู่ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของอินโดนีเซียไปด้วย ปรากฏว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียเรโนมาซูดีเพิ่งพูดในวันนี้เองนะครับ ว่าการลากเส้น เขตแดนต่างๆเนี่ย จะต้องกระทำตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลคริสตศักราช 1982 หรือว่า UNCLOS ซึ่งเป็นหลักการระหว่างประเทศ รัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียระบุอีกนะครับว่าการลากเส้นหรือการอ้างสิทธิ์ ก็ต้องทำไปตามข้อตกลงระหว่างประเทศเท่านั้น รวมทั้ง สิ่งที่เกิดขึ้น รัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียระบุเลยนะครับว่าท่าทีที่ออกมา พูดถึงกรณีของการลากเส้นเขตแดนโดยเฉพาะเขตแดนทางทะเลที่อาจจะไปทับซ้อนกับพื้นที่อ้างสิทธิ์ของอินโดนีเซียเนี่ยไม่ใช่ท่าทีใหม่นะครับเป็นท่าทีที่อินโดนีเซียยืนอยู่ในจุดนี้มาโดยตลอดพูดง่ายๆก็เป็นการแสดง ความไม่พอใจแบบกลางๆการแสดงออกมาว่าจุดยืนของอินโดนีเซียไม่ใช่จุดยืนเดียวกับจีนที่ลากเส้นออกมาล่าสุดนี่นะครับ ส่วนกรณีของไต้หวันเนี่ยนะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยไต้หวันก็มีการพูดถึงเรื่องนี้อีกเหมือนกันเพราะว่าเป็นกรณีที่ชัดเจนนะครับว่ามีการลากเส้นคลุมเกาะไต้หวันทั้งเกาะไปเลย ไต้หวันยืนยันว่าจีนไม่เคยปกครองไต้หวันพร้อมชี้ว่ามันเป็นข้อเท็จจริงที่ทั่วโลก รับรู้กันอยู่แล้ว ความน่าสนใจก็คือแผนที่ที่ออกมาล่าสุดของจีนออกมาอย่างเป็นทางการด้วยนะครับเพิ่งออกมาในขณะที่ จีนเนี่ยจะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนและการประชุมคู่ขนานที่ประเทศอินโดนีเซียอย่างที่เราบอกไปนะครับว่าการประชุมสุดยอดอาเซียนนั้นแม้ชื่อจะเป็นการประชุมในระดับภูมิภาคแต่ว่าจะมีการประชุมคู่ขนานที่จะมีหลายชาติจากทั่วโลกหนึ่งในนั้นก็คือจีนเข้าร่วมการประชุมกับอาเซียนด้วยการประชุมสุดยอดอาเซียนเนี่ยจะจัดที่อินโดนีเซียวันที่ 5-7 กันยายนนี้นะครับแล้วก็เป็นแผนที่ที่ออกมาก่อนหน้าจะมีการประชุม G20 ที่มีกำหนดการจัดที่ประเทศอินเดียในวันที่ 9 ถึง 10 กันยายนซึ่งล่าสุดมีรายงานนะครับว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนน่าจะไม่เข้าร่วมการประชุม G20 ที่อินเดียเป็นเจ้าภาพในสัปดาห์หน้า ส่วนกรณีของแผนที่นั้นอย่างที่หลายฝ่ายบอกครับดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่จีนออกแผนที่ที่ถูกวิจารณ์ว่าอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ขัดแย้งกับประเทศอื่นครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2014 จีนได้เปิดเผยแนวเส้นประ 9 เส้นอย่างเป็นทางการ เส้นประ 9 เส้นเนี่ยก็คือเส้นประที่จีนใช้ในการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ขัดแย้งทะเลจีนใต้นะครับจนทำให้ดินแดนและก็หมู่เกาะในพื้นที่ดังกล่าวดูเหมือนจะเป็นของจีนซึ่งการ ออกเส้นประ เมื่อปี 2014 ออกมาเนี่ยถือได้ว่าเป็นการออกเส้นประมาครั้งแรกก่อนหน้านั้นในแผนที่ของจีนไม่มีเส้นประนี้นะครับหรือว่าย้อนกลับไปอีกนะครับปี 2012 เคยเกิดกรณีที่แผนที่ในพาสปอร์ตของจีนสร้างความไม่พอใจให้กับหลายประเทศจนทำให้ทางการอินเดียแล้วก็เวียดนามออกมาแสดงความไม่เห็นด้วย เรื่องแผนที่เนี่ยจะว่าไปแล้วนี่เป็นเรื่องที่อ่อนไหวจริงๆนะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้วก็มีกรณีที่ทางการเวียดนามแบนภาพยนตร์บาร์บี้ท่ามกลางรายงานว่าทางการเวียดนามไม่พอใจฉากที่ปรากฏแผนที่ที่จีนดูเหมือนจะอ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้หรือว่ากรณี คอนเสิร์ตแบ็คพิงค์ ที่เวียดนามเนี่ยผู้จัดคอนเสิร์ตก็ต้องออกมาขอโทษเลยนะครับหลังจากมีภาพของแผนที่ที่เป็นแผนที่ที่จีนใช้อ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้ปรากฏ ในเว็บไซต์ของผู้จัดการคอนเสิร์ตดังกล่าว ในตอนนั้นเนี่ยรัฐมนตรี โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของเวียดนามออกมาบอกเลยนะครับว่าการที่มีแผนที่ที่จีนใช้อ้างสิทธิ์ไปปรากฏในเว็บไซต์เนี่ย มันเป็นเหมือนการไปกดปุ่มแดง ก็คือเป็นปุ่มที่สำคัญเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่เวียดนาม รับไม่ได้
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.